ไป โอ้
ใส่บาตรไหมไม่ให้ตังค์
เออไปพระทำบุญไหมเพิ่นนะเพิ่นถามอยู่
ออกจะทำ ไปเอาเลยไปใส่เงิน
ทำบุญไหมเพิ่นว่า ขึ้นก็ไปถือเงินมาถือเป๋าตังมาครับ ค่าน้ำค่าไฟ
ไม่ถือขึ้นมาไปจะก็
สังฆทานก็ลืมว่าเสียไม่เห็นสังฆทานนำ
อายุอย่างน้อย 120 ปี ครั้งที่สองตีโรง ขอบ้านเงินไว้อย่างน้อย 100 บาทเด้อพ่อเด้อ ครั้งที่สามตีโรงขอบ้านไว้อย่างน้อย 100 หลัง
มาถ่ายหน่อยทางนี้
และผู้ใหญ่ตีสามครั้งเท่ากันนะพ่อนะ ขอบคุณครับ
อ่านอยู่ อาทิตย์หน้าหาบัตร ทำบุญด้วยกันนะครับ โอ้ เป็นไฮไลท์เลย ตัดเป็นไฮไลท์เลย ให้โชว์หน่อย เออ กินมาเกิดบ้าน ฉันกินหมู่บ้านมันคือกัน กินแบบนี้ย่ามีความสุขมากเลย ก็เราเนื้อ
อร่อยไหม
ก็ปรุงก่อน
รสชาติเป็นแบบไหน รสชาติแล้วแต่เราปรุง
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
นะ
เตี๋ยวเนื้อน้ำตก รสชาติเป็นอย่างนั้น อร่อย อร่อย เนื้อเปื่อย
กินมันจะแสบเนี่ย นี่แหละ กินให้ย่ามีความสุขลูก กินอย่างนี้เลย
เหลือแค่เกลือที่ เออ สู้ก็หยุดมาได้ ระวังพริกเผ็ดมากค่ะ มาบอกทั้งคืนเลย นะครับ มาถึงวัดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดู อะไรนะเมื่อกี้
เออดู
ดูถ้ำ
ดูถ้ำแล้วก็เราจะไปวัดไตรสามัคคีอย่างแรก จะไปโยนเหรียญก่อน
มีเหรียญไหมล่ะ
นี่
ลืมถือเป๋าตังค์มาด้วย
ก็ถามหน่อยเหรียญ โยนแบงค์ได้ไหม
หืม
โยนแบงค์ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้เหรียญมัน
หยอกหยอกหยอก
มันก็ตกตุ้มลงไปในน้ำเลย จะโยนถึงบ่
หยอก
เหนื่อยก็พักหนักก็วางว่างก็เที่ยว อย่าไปซีเรียสกับชีวิตวัดไตรสามัคคี นู่น
สิ่งที่ได้มาเปล่าคือความฉลาด
สาธุ ตายาย
หายหายก็ได้
ไหว้หน่อยนะพี่
ขอบคุณขอบคุณนะครับ
วัดไตรสามัคคี
โอ้องค์ใหญ่เสร็จแล้วนี่ สีขาวๆอ่ะ
เห็นไหม สวยมาก
สวยสวย
เราไปดีกว่านะครับเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อน
ไปทางนี้ก่อนเนาะ
ใช่
มาขึ้นมาทางนี้
ขายเสื้อด้วย
พญานาค อย่างใหญ่
โอ้ย เกือบเหยียบหมาเลย
ของใหญ่
ขึ้น เหยียบ หมากัด ระวังกระเด็น
ทางเข้าชมอ่ะเดินเดินเดิน
ระวังระวัง
ไปเดิน
ตกน้ำนะ เดินตรงกลาง น้ำขึ้นนะเดินเข้าก่อน
เฮ้ยมีปลาด้วย
ป่าด้วยครับ
ทำบุญโยนเหรียญพระ อะไร
พระอุปคุต มีเหรียญมาปะหน่อยเห็นมันบอกว่าเด็กถือมาเลย เมื่อกี้โยนเหรียญก่อนไหม
ได้มาเลย
เดี๋ยวเอากลับมามีก่อนนะ
โยนเข้าเลย
นี่มาโยนทางนี้
ทีละเหรียญทีละเหรียญ
เอานี่โยนตรงนี้ก็ได้นี่
เหรียญมันไปชนพระแล้วมันก็ไปอยู่นู่น
โอ้โหบอก
ตามที่พี่พูดเลย
โยน
หมดยังไปเดิน
เสียงป้องเลย
โอ้ยมันเล่นเสียตา
โอ้ ไหนให้ขึ้นโยนอันหนึ่งเหรียญหนึ่งหน่อย กี้
ไม่ขั้นหน่อยเลยนะ โอ้น้ำไปแล้วไม่มันตกน้ำไปฝั่งนู้น
เฮ้ย
ไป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 ทางนี้
คนเดินพลาดเยอะมาก
มาหน่วยถ่ายให้หน่อย
วัด
ขออายุอย่างน้อย 120 ปี
เชื่อไหม
ครั้งที่สองตีโรง ขอบ้านเงินไว้อย่างน้อย100 บาทเด้อเด้อ
แต่ว่า
ครั้งที่สามตีโรงขอบ้านไว้อย่างน้อย100 หลัง ชาย
มาถ่ายหน่อยทางนี้
และผู้ใหญ่ ตีสามครั้งเท่ากันแล้วก็นะ ขอบคุณครับ
มาถ่ายอยู่
นี่มาตรงนี้ก็จะถ่าย
เสียงคนเดียวนะ
เนี่ยตั้งขึ้น แบบนี้มีจับตรงสีดำ แบบนี้เลย มาตรงนี้ อีกแยะตีเหรียญตัว
ครับไม่ครับ
มาแล้ว
จากว่านี้ที่
กี้น่าจะเอาไม้นะเอาไม้กับกี้เนี่ย
ไอ้ที่หนีไม่เดี๋ยวจะหล่น
แม่เป็นคือ
ว่า
ถือเอาก็ได้
ถ่ายโย
เดี๋ยวให้
เพื่อนเพื่อนคุณหนุ่มก็ไม่เห็น
ไปดูข้างในมีหรือเปล่า
มา
มันกูบังใดวะมันก็ยัง
อะไรใหม่ๆนะฝั่งนู้นเรายังไม่เห็น
โอ้
ต่อไปเราก็จะไปดูอันนี้
ตอนนี้มาใส่เสื้อ 70 50 73 ปีนี่โปโลเด้
เอาสักอย่างแย่อันใหญ่ นี่ ดูกัน
โปโล I love you วันนี้
อย่าเพิ่ง
โอเค
ไปถ้ำไป
โอ้
โอ้นี่ไงเชิญชมถ้ำนั่น
ใช่แต่อย่าเพิ่งไป
เดี๋ยว
ดูนี่ก่อน
โตใหญ่เต็มมันทัดก็ได้เยอะมากเด้อ
โอ้โห การก่อสร้างเจดีย์หาพระคุณ
มาครับโอเค
นี่เขาว่ามีอยู่เชิญชมถ้ำ
สวย
ถ่ายนี่ก่อนเดี๋ยวถ่ายไหม
ขี้เกียจ
ตอนนั้น มายังไม่ได้ เจดีย์มหามงคล พระใหญ่ ตรงนี้แหละจะได้มองเห็น ที่
แยกกับปูถ่ายไหม
โอ้ ยว่าแหละไม่ได้ว่าปุ๋ยที่แถวนี้มันได้
อ่ะ
มาก
แยกกับปูถ่ายบ่
ขย้อนจะไม่เอา
ไม่ถ่ายก็ถ่าย
ไม่เป็นไง ขอบคุณขอบ
อย่าอยู่ไกลสัญญาณหาย สัญญาณมันหายเลยอยู่ไกล ไปยัง
ทำบุญนะ
อ่ะ ไหว
ไหวแล้ว
มาข้างหน้าดิ
โอ้สวัสดีค่ะว่าพี่ยังค่ะเออขอบกล่อง แม่อยู่แม่ว่าอยู่ว่าปะเตียวอ่ะ อ่า
ไปเข้าถ้ำ เดี๋ยวรอสัญญาณก่อน นุ้ย มันห่างกันไม่ได้นะ สัญญาณอยู่นั่นน่ะ
นี่ตัวอย่างเป็นแบบนี้สวยมาก
ทางเข้าถ้ำครับ ไป
เข้าไปข้างในนะ ไม่มีน้ำไหล สาม สอง
แทมแทมแทม โอ้โห ดู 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 ที่นุ้ย โอ้โห นี่ไง
เอาไปจับมันสิ
โอ้ วันศุกร์วันเกิด วันอังเคิลเลยนะ ขั้นวันศุกร์ เออ โอ้โห นี่ไงถ้ำที่ ถ้ำที่เราเห็นในคลิปอะ อยู่ไหน โอ้ สวยมาก ภาพนิ่งหน่อย มาทางนี้นี่ ถ่ายไปทางนี้ ไป โอ้
ใส่บาตรไหม แม่จ้ะ
เออ ไปพระ ทำบุญไหมเพิ่นนะ เพิ่นถามอยู่
มันจะทำ
ทำบุญไหมเพิ่นว่า ขึ้นก็ไปถือเงินมา ถือเป๋าตังค์มาซั่น ค่าน้ำค่าไฟ สังฆทานนี่ก็ลืมว่าเสียไม่เห็นสังฆทานนำ
ที่ใจสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ สุขีสุขังสตางค์มีใช้ตลอดปีตลอดไปเลยนะ สุขีสุขังฐานะใหญ่โต สุขีสุโข นิโรธคันโต มณีโกคันธา ครับ
ทำบุญ 108 แบบเมื่อกี้ยัง อยากเฮ็ดสังฆทานก็ลืมมาสิทานอยู่ อาทิตย์หน้าหาบัตร ทำบุญด้วยกันนะครับ นู่น มิกกี้เสี่ยงโชคนะครับ ลูกแรก ลูกแรก หมายเลข 3
เดี๋ยวเอาลงก่อน
เอา
ลงแล้วมันก็จะได้อันนี้ทำก่อน เราไม่ทำกัน
อ๋อ 3 เอาให้มันแน่ เอาไปที่ 2 2 332 นะครับ
332 หรือ 323 นี่ ใช่ ตอน
332 32
อะไรนะ
ไปวัดเลย
เมื่อกี้ได้อะไรนะ
ตอนที่ไปวัดเลย หวยที่เขาบอกมันจะใกล้เคียง
332
ใช่ อาจจะเป็น 323
323 ก็ได้ โอเค
การต้อนรับจากเรา สาธุชนคนใจบุญมาร่วมกันทำบุญเอาไว้
มานะครับ วัดไตรสามัคคี
อำเภอโพธิ์ศรีสวัสดิ์ จังหวัดศรีสะเกษ
มีฆ้องใหญ่นะครับ
ขอบคุณนะครับ ที่บุญ
มีฆ้องใหญ่
อันยิ่งใหญ่
มีฝนรินๆ หน่อย สภาพอากาศตอนนี้ พระใหญ่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ มาครั้งก่อนยังไม่เสร็จเลย
ความอดทนเป็นสมบัติของพระแม่นะ
สาธุ สาธุ
วันคืนก็คล้อยขึ้นคล้อยไป เวลาก็เหลือน้อยลงทุกวัน
อันนี้ก็พญานาค
ก้าวแรกสบายใจ ก้าวต่อไปสบายจิต
ทำบุญ ทำบุญ
ห้ามรัก
ว่าลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์พาทำบุญครับ มา เมื่อกี้ได้พระอะไรเนี่ย โอ้
อะไร อ่านกันแป๊บ
นี่ข้างหน้านี่ไง นี่ไง เขียนไปอยู่ข้างหน้า ไม่ต้องแกะ
ไม่ได้อ่านดีๆ
วัดอะไรเนี่ย
วัดพระ
จังหวัดพิษณุโลกเหรอ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ พามาทำบุญ พามิกกี้ มิกกี้พามาทำบุญนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ จะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะครับ คลิปนี้บ๊ายบาย เจอกัน สวัสดีครับ ไป เข้าร้านกัน ผักฟรีนะครับก๋วยเตี๋ยว กากหมูเจียว ลูกชิ้นก็มีนะครับ คุณมิก วันนี้คุณมิก กินอะไรเนาะ เมื่อกี้สั่งอะไรครับ มาม่าอีกแล้ว ก๋วยเตี๋ยวมาม่า เป็นร้านนะครับ พริกเผ็ดมาก ว้าวว้าวมีลูกชิ้นด้วย ว้าว ลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นหมูนะครับ จะลองชิมดู อร่อย เดี๋ยวลอง เอาไปกินบ้างครับ แป้งน้อย เนื้อเน้นๆ อร่อยอร่อย ไม้ละ10 บาท กำลังดีแจ๊ ว้าว อร่อย ก็เราเนื้อ
อร่อยไหม
ก็ปรุงก่อน เออหายไปไหน
ค่ะ น่าอร่อยมาก
น่าทาน น้ำตกนะครับ
เดี๋ยวไปดูเกาเหลาน้ำใสป้าหน่อยสิ เกาเหลาน้ำใสก็น่าอร่อยอะไรคะ โอ้ มิกกี้ชาแนลบอกว่า ระวังพริกเผ็ดมาก เอามาเตือน uncle นะเนี่ย
อะไรนะ
นั่น
ระวังเผ็ดมาก ไม่เห็นเผ็ดเลยใส่นิดเดียวเอง นี่เพิ่มพริกอีก คุณมาบอกเป็นอย่างไม่ใส่พริกหลาย ใช่ไหม ควรเส้นใส่พริกเยอะป่ะ เกาเหลา
ต้องใส่ผักมาให้แล้วทำไมต้องใส่ผักเพิ่ม
แต่น้ำไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ แซ่บ
กลืนน้ำลาย
ครับ โอ้ข้าวเยอะมาก จะกินหมดไหมเมื่อกี้แบ่งเอาข้าวไหมเนี่ย กินบ่ โอ้
อะไร ทำไมไม่ขยับออก
อืม โอ้เมื่อกี้กินเองเลยไป
นี่ข้าวผัดไข่เจียว
ค่ะ นั่นเลยค่ะ คุณพ่อเลยค่ะ คุณตาเลยข้าวผัดไข่เจียว โอ้ข้าวผัดไข่เจียวก็น่ากินจัง
เราถ่ายดู
อ่ะ
เอาไม่ขนาดเอาต้อง อ๋อเส้นมันเหลือน้อยเส้นมันเหลือน้อยเอาต้องออก
เออ กินไปแซ่บๆเว้ย
ดีนะไม่ยืนขึ้นบนเก้าอี้ เพราะว่าเส้นมันยาว
<laughs> เมื่อวานเนี่ยย่ายังตักให้เลย นี่ตักเอง
รสชาติเป็นแบบไหน รสชาติแล้วแต่เราปรุง
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
นะ
เตี๋ยวเนื้อน้ำตก รสชาติเป็นอย่างนั้น อร่อยอร่อย เนื้อเปื่อยก็กิน
กินไม่ได้แสบไง นี่แหละกินให้ย่ามีความสุขลูก กินอย่างนี้เลย
เหลือแค่ที่ เออ สู้ก็หยุดมาได้ ระวังพริกเผ็ดมากค่ะ มาบอกทั้งคืนเลย เป็นไฮไลท์เลยตัดเป็นไฮไลท์เลย ไหนโชว์หน่อย เออ กินมาเกินบ้านฉันกินหมู่บ้านมันคือกัน กินแบบนี้ย่ามีความสุขมากเลย ใส่ไข่ด้วยนะ
อืม ด้านหน้าน่ากินจัง
เออดูหอมดู
อืม
ทำน่าทานมากครับ บำรุงดีแท้เลย
มาดูข้างในสิอร่อยไหม อืม
ข้นนะ เข้มข้นดี
โอ้โห ข้นมาก ไหนชิมสิ อืม
เดี๋ยวชิมหน่อย เดี๋ยวชิมหน่อย
อืม
ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่แต่เผ็ดถ้าชอบหวานก็ใส่แต่น้ำตาล เผ็ดก็ใส่พริกแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปปรุงอะไรอย่างอื่นเลยพอดีมากเลย
ดูหน้าตาเขา
อร่อยอร่อย ตอนนี้ มิกกี้พาไปทำบุญพามากิน สุดยอดมากนะครับอร่อยมากเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้บุญเยอะแล้วเราไปเห็นถ้ำด้วยเนาะ ครับตอนนี้ก็คลิปนี้ มิกกี้พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปหน้าลุงต่ายพา กินที่ไหนทำอะไรทำกิจกรรมอะไรที่ไหนยังไงนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย